สวัสดีค่ะ โดนๆแม่วันก็จังได้ออกมาเบิ่งงัวอยู่ทุ่งทีหนึ่งเนาะค่ะ มาเบิ่งงัวอีกแม่หนึ่ง ของแม่วันเนาะค่ะ งัวแม่วันตัวนี้กะ ตัวนี้ท้องกะ ท้องได้ประมาณ หกเดือน ประมาณหกเดือนจ้ะ เบิ่งรูปลักษณ์ลักษณะเขาเนาะค่ะ เขาเป็นงัวงัวไทยใหญ่ค่ะ เขาเป็นงัวไทยใหญ่ เบิ่งสีค่ะ ออกงัวหมู่นี้ก็สิออกสีดำเนาะค่ะ เวลาฮอดหน้าแล้งก็สิออกเป็นสีแดง ถ้าหน้าฝนนี่สิเขาก็ออกเป็นสีดำ ตอนนี้เป็นเป็นแม่สาว แม่สาวเพิ่นกะได้หกเดือนแล้วท้องเพิ่นค่ะ รูปร่างลักษณะนะคะ แบบเป็นงวด งวด เขาเอิ่นงวดไทยใหญ่กันนะจ๊ะแม่วันกะ กะเบิ่งบ่เป็นดอกแต่ว่ากะ ท้องสาวจ้ะนี่ อยากมืดจังน้อยนะคะ เพราะว่า ก็อยากมืดจังน้อยนะจ๊ะ ฝนกำลังสิตกนะคะ อืมได้เฮ็ดลูก เฮากระทับลูกของเอ่อ ซี วาย ศูนย์เก้าหกไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งลูกเขาว่าสิออกมางามบ่ แต่ว่านี่ก็เป็นแม่แม่ของอ่า ตัวนี้เนาะค่ะ นี่เป็นแม่แม่ของตัวนี้จ้ะ ขาใหญ่ รูปร่างใหญ่ ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นสีแดงกะ ก็คือสีงามคักนี่หรอกค่ะ อันนี้เขาก็เป็นสีดำก็แล้วแต่ผู้มักเลี้ยงเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้กะ สวัสดีค่ะ